จังหวัดขอนแก่นครับนะแล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดของอุบลรัฐนะครับ ตามไล่ล่าจระเข้นะครับ <laughs> โอ้ยจระเข้ พลาดการติดตามรับชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ตามที่ปรากฏนี้เลยครับ
ค่ะ
วันนี้ผมมัติกา
มึงสิว่าเป็นกูไอ้นาง โอ้ยเบียร์ฉัน
ยังว่าฉันยังก็ดึ
ตุลาอย่างว่าเป็นฉันตุลาอย่าง
วันนี้ผมมาติกา บ่แม่นเราอยากเป็นเจ้ายาย
อุ้ย บอกเพื่อนสิไม่อยากเป็นไม่ใช่หน่วยนะสู
แล้ว
พีกันตั้งแต่ผัวเพื่อนสิเป็นไปนั่น
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์ข่าว
ว่าอะไรวะ
ไปดูพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นค่ะส่งผลทำให้หลังคาสระว่ายน้ำถูกแรงลมพัดปลิวได้รับความเสียหายนะคะในขณะที่กำลังมีการแข่งขันบาสเกตบอลค่ะ ถือว่าบุบอกไปสั่นละ
หลังคาสระว่ายน้ำพัดปลิวขณะที่กำลังแข่งบาส กีฬาหีหมายังวะ
เล่นได้นะ สิถูก
โอ้ยมันสิสู้จังไหนล่ะหนู
บัตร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 บอล
มันสิไปกับสิไปนะ
ซอสเสียง
เอาไว้แม่ฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
เอาไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของน้องแมว
มีสอง
โอเค
5 4 3 2ตัวใหญ่เนาะ
อืมใช่ค่ะตัวใหญ่แต่ว่า
เพิ่งอ่านข่าวข้าเจ้าเมาคา
แล้วมาทำไมมันต้องอื้อของกูด้วยถามหน่อยอยู่ในนี้มันก็ โอ้ยเบียร์
ยังว่าฉันยังก็ดึ
ตุลาอย่างว่าเป็นฉันตุลา สิถูก
โอ้ยมันสิสู้จังไหนล่ะหนู